อ่าพนักงานเสิร์ฟรอเลยจ้าเอาไหนก่อนนะ
ต้มแซ่บ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บข้าวสามโหโต๊ะสังเวียนสองค่ะ
ต้มแซ่บอันนี้คือต้มแซ่บข้าวสามโถ อ่าแล้วมี
โต๊ะสังเวียนสองนะโต๊ะสังเวียนสองขาหมูขาหมูไปเวทีสี่
แล้วก็ ขาหมู ขาหมูโพธารามหรือขาหมูเยอรมันอันนี้ก๊อปปี้เยอรมันกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากมากอันนี้โต๊ะไหน
อันนี้โต๊ะเวทีสี่ค่ะรอเลยรอ
โต๊ะเวทีสี่ อันนี้ signature อีกตัวหนึ่งนะ อันนี้ สามชั้นทอดน้ำปลากับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่าไปเรื่อยๆพนักงานพนักงานรอพนักงานอยู่ในช่วงเวลาที่ prime time คนเยอะๆนะฮะก็จะต้องรอรอรอนิดหนึ่งแต่อาหารไม่นานนะครับนะฮะ อันนี้ไป
พี่เอขาหมูไปโต๊ะเวทีสี่ค่ะ
ขาหมูต้มเวทีสี่ไป อะไรอันนี้อะไรต่อ
สามชั้นพริกเกลือ
ฮะ
สามชั้นคั่วพริกเกลือค่ะ
สามชั้นคั่วพริกเกลือ
แล้วก็แกงหอย
แกงคั่วหอยขมจ้าอันนี้ทีเด็ดนะคั่วหอยขม
ไก่คุกฝุ่นด้วยค่ะโต๊ะสังเวียนสอง
ใส่ครบปุ่นด้วย โต๊ะสามอะไรนะ
โต๊ะสังเวียนสอง
โต๊ะสังเวียนสอง อ่ะต่อไปเรื่อยๆมามาพนักงานมา อันนี้คือสำหรับเคาะไว้เรียกพนักงานนะอันนี้อะไร
จ้า มีใช่ไหมไม่ไม่มีซูชิทอดสองซูชินึ่งหนึ่ง
อันนี้คือช่วงเวลายุ่งๆนะฮะถ่ายให้ดูว่าในครัว
พะแนงพะแนงบ้านๆพะแนงบ้าน
พะแนงอันนี้คือพะแนงบ้านๆนะฮะบ้านๆก็ต้องใส่จานสังกะสีแบบบ้านๆนะครับอันนี้เราทำเพื่อเป็นวินเทจเล่นๆอย่างนั้นนะครับให้มันดูเป็นวินเทจครับนะฮะ
พะแนงสามชั้นโต๊ะสิบสี่ข้าวห่อหนึ่งด้วยนะ
พะแนง พะแนงสามชั้น สามชั้นหนึ่งจานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนึ่งจาน
ๆข้าวโถด้วย
ผัดสองถุงด้วย
ผัดสองถุนทีเด็ดเลยไอ้นี่ไอ้นิกกี้ไอ้นิกกี้นะฉัดชอบมากไอ้ตัวนี้ นี่ผัดสองถุนด้วยเอาไปมีอะไรอีก
อ่าอันนี้ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดไทย
อันนี้ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดไทย
ตำกุ้งสดไทย
ข้าวผัดปูใหญ่
ข้าวผัดปูใหญ่ ข้าวผัดปูใหญ่
ยำทะเล
ข้าวผัดปูใหญ่และก็ยำทะเล
โต๊ะห้าสิบห้าค่ะโต๊ะห้าสิบห้า
โอเคถ่ายให้ดูในเวลาที่อาหารออกจากครัวลุงรงค์นะครับสนใจ
มาเลย
เข้ามาเที่ยวกันได้เลยนะครับ
หมึกผัดไท ย